ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง วันนี้ที่หมู่บ้านมีงานเลี้ยงประจำปี ช้าง กระต่าย และจิ้งจอก เพื่อนเกลอทั้งสามก็กำลังเดินทางไปที่งานด้วยความตื่นเต้น
ฉันอยากไปถึงงานเลี้ยงเร็วๆจังเลย อดใจไม่ไหวแล้ว
ใช่ใช่ จะได้เล่นของเล่น ดูดอกไม้ไฟ แล้วก็กินขนมเยอะๆเลย พูดถึงขนมแล้ว ฉันชักจะหิวขึ้นมาแล้วล่ะสิ โอ้ย
เอ๊ะ นั่นมันอะไรนะ
นั่นมันขนมนี่นา ขนม ขนมงั้นเหรอ ไหนไหน ฉันกำลังหิวอยู่พอดีเลย กินละนะ งอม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 
ดูสิ ตรงนั้นก็มี ตรงนู้นก็มี มีขนมตกอยู่เต็มไปหมดเลย
เอ๊ะ ทำไมถึงมีขนมมากมายขนาดนี้ล่ะ ต้องมีใครทำตกไว้แน่ๆเลย เอ๊ะ จริงด้วยสินะ แย่จัง ฉันเผลอกินไปแล้วชิ้นหนึ่ง
ฉันว่านะ พวกเราต้องรีบไปบอกหัวหน้าหมู่บ้านให้ช่วยประกาศตามหาเจ้าของขนมพวกนี้
ฉัน ฉันขออาสาไปเอง เพราะฉันวิ่งเร็ว
งั้นฉันกับจิ้งจอกจะช่วยกันเก็บขนมมารวมกันไว้
กระต่ายน้อยรีบวิ่งไปที่ลานกว้างอย่างรวดเร็ว เมื่อมาถึงก็พบว่าทุกคนกำลังวุ่นวายกับขนมที่หายไป กระต่ายน้อยจึงเล่าเรื่องที่ตนและเพื่อนๆพบขนมตกอยู่ให้หัวหน้าหมู่บ้านฟัง ต่อจากนั้นทุกคนก็ได้ช่วยกันเก็บขนมกลับมายังงานเลี้ยงได้ทันเวลา ด้วยความซื่อสัตย์นี้ หัวหน้าหมู่บ้านได้มอบเหรียญรางวัลให้แก่ทั้งสาม แต่ทว่าจิ้งจอกน้อยกลับปฏิเสธ
ทำไมเธอถึงไม่อยากได้เหรียญล่ะ จิ้งจอกน้อย
ก็เพราะว่าผมกินขนมไปชิ้นหนึ่ง โดยไม่คิดให้ดีก่อนว่าเป็นขนมของใคร ผมขอโทษครับ ผมคงไม่เหมาะกับรางวัลนี้
โฮโฮโฮ จิ้งจอกน้อย ถึงแม้เธอจะเผลอกินขนมเข้าไป แต่เธอก็กล้าที่จะบอกความจริง ไม่โกหก ไม่ฉกฉวยโอกาสรับรางวัล เมื่อทำผิดแล้วก็ยอมรับผิด สิ่งที่เธอทำอยู่ตอนนี้น่ะ เรียกว่าความซื่อสัตย์นะ เธอควรได้รับรางวัลนี้
จริงเหรอครับ ดีใจจังเลย ต่อไปนี้พวกเราจะเป็นคนที่ซื่อสัตย์ตลอดไป เย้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  ความซื่อสัตย์นั้นมีทั้งซื่อสัตย์ต่อตนเองและผู้อื่น ผู้ที่มีความซื่อสัตย์ย่อมได้รับความไว้ใจและการชื่นชมจากผู้อื่น